ผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์คลิปอดีตแฟนหนุ่มพยายามง้อขอคืนดี แต่แบบนี้ไม่น่าเรียกว่าง้อ เพราะว่าบุกมาทำร้ายร่างกายไม่พอนะครับ
ค่ะ
บุกไปข่มขู่ที่บ้านพ่อแม่เธอด้วย ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันครับ
บอกจอดมึงเห็นดีกูมาได้แบบนี้นะ กูไม่ตีกูบอกมันเลยชื่อเนี่ย ก็ได้ตีมึงก็คุยดีๆมึงเสียหายแล้วกันไปยัง ไอ้คน ไอ้คนแล้วอย่าเสียมึงดังทัวร์ละย่องเท แล้วมึงหนีให้นะ มึงดังทัวร์ละย่องเท ยังให้ยังคุยกันไปคุยห้องเนี่ย มึงคุยสองคนมึงก็ตีเขา ทำไม มึงคบกับใครมึงก็ทำแบบนี้ ดูเสื้อโรงงานเขานะคะหน้าตาคนนี้กี่รอบแล้ว สิบรอบแล้วที่ตีผู้หญิง ไม่ต้องอยู่ เขาอยู่ห้องนะ มาคุยห้อง ใครที่อยากไปคุยนะ ถ้ามึงอยากเสียงานเสียการมึงทำเลยพี่กูอะ
เออเนี่ยฮะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปที่ผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีเอามาโพสต์นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนนสาย สามศูนย์หนึ่งสาม ปลวกแดงที่ระยอง เธอบอกว่า สี่ห้า เดือนที่คบกันมาโดนตบตีบีบคอทำร้ายร่างกาย แม้กระทั่งเพื่อนน่ะเพื่อนผู้หญิงผู้ชายไม่ให้คบเลยฮะ
ค่ะ อืม
รุนแรงถึงขั้นไปดักทำร้ายหน้าโรงงาน เธอทนไม่ไหว ลาออกจากงานหนีข้ามจังหวัดจากระยองมากรุงเทพแล้วบอกเลิก แต่ปรากฏผู้ชายก็ยังตามมาราวี
ค่ะ
แล้ว ยี่สิบเก้า ตุลาคม สามทุ่มผู้ชายไปที่บ้านพ่อแม่เธอที่ร้อยเอ็ดอีก
ค่ะ
กระโดดข้ามกำแพงไปถีบประตูบ้านพ่อแม่
แล้วคิดดูคนแก่อยู่ในบ้านน่ะจะทำยังไง
เออ
แม่เธอนะอายุ หกสิบ ปีอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ต้องกระโดดหน้าต่างหนี
โอ้โห
คนแก่อายุ หกสิบ อ่ะ
ฮะ
เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังขู่ฆ่าพ่อแม่เธอ และประกาศว่าจะกลับมาที่บ้านเธออีก เธอเลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จับผู้ชายคนนี้ เนื่องจากที่ผ่านมามีผู้หญิงหลายคนถูกกระทำ ทำร้ายร่างกาย ต้องหนีหัวซุกหัวซุนจนถึงขั้นออกจากงาน แต่ผู้ก่อเหตุกลับมีชีวิตสุขสบายค่ะ
ก็อยากให้เขาถูกดำเนินคดีค่ะ เพราะว่าแบบที่ผ่านมามันไม่มีใครทำเขาได้เลยหนูงงมากแล้วเขา แล้วผู้หญิงทุกคนต้องหนีหัวซุกหัวซุนแต่ตัดภาพมาที่เขาว่าเขาอยู่กินสบายใจแล้วเขายังมีงานงานของเขาก็ยังมีเหมือนเดิมทุกคนต้องหนีแล้วก็ออกจากงานไปเริ่มต้นใหม่แบบ ใช้คำว่าหนีหัวซุกหัวซุนค่ะพี่เจอที่ไหนก็คือไม่เยะไม่ยั้งนะคะตีที่นั่นเจอที่ไหนตบที่นั่นในคลิปถือว่าน้อยนะคะลากหนูไปกับพื้นเสื้อผ้าหนูฉีกขาดหลุดลุ่ยเขาพากันเอาเสื้อแขนยาวมาแบบมากอดหนูไว้แบบเขาฉีกเสื้อผ้าหนูทิ้งหมดเลยอ่ะชุดนั้นอ่ะอันนั้นหนูไม่
นี่คือสิ่งที่เธอโดนนะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องคอยมาดูแลความปลอดภัยให้ที่บ้านพ่อแม่เธอ เพราะว่าผู้ชายเขาประกาศแล้วเขาจะกลับมาอีกนะคะ เธอก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับชายคนนี้ไปดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว หลักฐานก็มีเห็นชัดเจนนะคะ
นะ เออ